สวัสดีค่ะพี่น้อง มาหั่นกระเทียมกันค่ะนี่หั่นกระเทียมไว้ทำน้ำพริกนะคะ
เทียมขึ้นโลละร้อยสิบ
หั่นแล้ว เออหั่นแล้วก็จะเจียว มันก็หั่นมันก็ทำง่ายกว่าหั่นหอมอยู่หั่นหอมต้องปอกโอ้ยมือดำหมด หั่นแล้วก็จะเอาไปเจียวนะเจียว ก็ใช้เวลา ฮะ
ไปเอาตังค์เขา
เออเมื่อกี้พี่ให้ไปแบงค์อะไรวะ
หนึ่งร้อย
เอออืม
บอกอะไร
เออ
ให้ไปแบงค์อะไรบ้าง
ลืมลืมไปเลย หั่นเสร็จแล้วก็จะเจียวไว้ทำน้ำพริก เจียวก็เจียวแป๊บเดียวกระเทียมมันเจียวง่ายกว่าหอมหอมต้องใช้เวลานาน หอมกว่าจะเหลืองนะ โอ้ยนะนานมันเป็นมันมีน้ำไง แต่กระเทียมนี่หั่นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว มันปอกมาให้เรียบร้อยไง แต่ก่อนป้าแก่ซื้อแบบไม่ปอกอุ้ยไม่เอาดอกแบบไม่ปอกทรมาน ปอกก็ปอกยาก ไม่ปอกง่ายนะกระเทียม
ไหนน้ำพริกอะไรนี่ไม่ได้ใส่หม้อใช่ไหม
ฮะ
น้ำพริกที่เหลือน่ะ
ยังอยู่ในนั้นเดี๋ยวค่อยใส่ตอนสุดท้าย
ไม่ใช่หมด เดี๋ยวมาค้างไม่ไหวก็ใช่ไหม ค้างไม่ไหว
เครื่องมันเหนื่อยแล้วเครื่องหอน
อืม เครื่องมันควันมันไม่เหมือนแบบนี้มัน ซื้อมัน
ตัวใหญ่ๆ
ความไม่แตก
หั่นแป๊บๆก็เสร็จแล้วนะหั่นกระเทียม หั่นกระเทียมไว้ตำน้ำพริก
เครื่องแตกขัดกันเลย
ทำน้ำพริกน้ำยาขนมจีน ดีนะมีดคมนะเนี่ย หั่นง่ายอยู่
ความมันไม่ค่อยแหลกนะเนี่ยเครื่องมันเริ่มจะทื่อแล้วไง
ใบมันคือ
เออ
อย่างไทย
เสียงจะอ้วน
อืม ทำพริกใส่กระเทียม ทำน้ำพริกน้ำพริกน้ำยาขนมจีนเอ้ยมีดคือคมดีเถอะวะเฟอประไดได้บาทมือ หั่นชวบๆเลยมีดคม เมื่อวานเจียวหอมก็ได้เยอะอยู่ ครึ่งเดือนซื้อที ลูกหนึ่งใส่เป็นครึ่งเดือน ใช้ได้นานอยู่เพราะว่าไม่ได้ใส่เยอะ มาหั่นกระเทียม โอ้ยเสียงอย่างนั้นปัญหา เครื่องปั้นกับกี่พังแล้ว ใส่อีกได้โดนบู อ้าวสอนไปโน่นแล้วกระเทียมเดี๋ยว มาจ้ามาหั่นกระเทียมกัน หั่นกระเทียมแล้วก็เจียวไว้ทำน้ำพริก กินกับขนมจีน น้ำพริกน้ำพริก ได้เยอะแล้วเนี่ย โลนึงอะ พอก่อนค่ะพี่น้องสำนีละ